สวัสดีค่ะ วันนี้บ้าน304 จะพามาชมบ้านเดี่ยวชั้นเดียว พิกัดหนองกระทุ่มโคกไม้แดงค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบ้านกันเลยนะคะ จุดแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นโรงจอดรถนะคะ ขนาด 3.5 คูณ 6 ค่ะ ลูกค้าจะจอดรถได้สบายๆเลยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ทางโครงการก็จะปูหญ้าให้ลูกค้านะคะ เต็มพื้นที่เลยนะคะ สีเขียวสดใสสบายตามากๆเลยอะค่ะ เดี๋ยวเราพาเข้าไปชมในบ้านกันค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ห้องนั่งเล่นนะคะ ลูกค้าจะเห็นว่าห้องนั่งเล่นของเราดูกว้างแล้วก็ดูโล่งมากเลยนะคะ ขนาด 3.5 คูณ 6 ค่ะ แล้วก็ความสูงนะคะของเพดานก็คือประมาณ 3.5 เมตรค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนด้านหน้ากันค่ะ ตามมาชมห้องนอนด้านหน้ากันนะคะ ห้องนอนด้านหน้านะคะ ขนาด 3.5 คูณ 3.5 เมตรนะคะ ก็จะเป็นโทนสีขาวนะคะ แต่ว่าก็จะตัดกับวงกบนะคะของประตูนะคะ จะเป็นสีเข้มค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ จะอยู่ระหว่างห้องนอนนะคะ ตกแต่งกระเบื้องโทนสีชมพูนะคะ ค่อนข้างหวานแหววสดใสเลย เดี๋ยวพาไปชมห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะคะ ห้องนอนนี้จะเป็นห้องนอนที่มีขนาดใหญ่นะคะ นี่นะคะ กว้าง 3.5 คูณ 4 เมตรค่ะ แล้วก็ห้องนอนห้องนี้นะคะ ก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ ห้องน้ำก็จะอยู่บริเวณฝั่งนี้นะคะ เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะตกแต่งกระเบื้องนะคะ ที่เป็นกระเบื้องแบบสีชมพูค่ะ ดูสดใสมากๆ เดี๋ยวเราพาไปชมอีกห้องหนึ่งค่ะ ที่ทางโครงการเนี่ยได้ต่อเติมไว้ให้แล้วก็คือห้องครัวค่ะ แต่นี่นะคะห้องครัว ต่อเติมเคาน์เตอร์นะคะ อ่างล้างจานนะคะ แล้วก็ปลั๊กนะคะ 2 จุดเลย แล้วก็จะมีหน้าต่างเล็กๆตรงนี้นะคะ เปิดเพื่อรับลมได้นะคะ ระบายอากาศได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมข้างหลังบ้านกันค่ะ หลังบ้านกว้างมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ พื้นที่กว้างมากๆเลย นอกจากนี้ทางโครงการนะคะ ก็จะแถม ปั๊มนะคะ อยู่บริเวณฝั่งนี้นะคะ แล้วก็มีถังเก็บน้ำให้ลูกค้าด้วยนะคะ พื้นที่หลังบ้านกว้างจริงๆ ลูกค้าสามารถปลูกผักนะคะ ปลูกต้นไม้หรือเอาไว้ทำกิจกรรมครอบครัวได้นะคะ หากลูกค้าสนใจนัดชมโครงการได้นะคะ ทักแชท แอดไลน์หรือโทร 0811992987 ได้เลยนะคะ